สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถตักล้อยางนะครับ แขนยาวตักข้าวอยู่นะครับ ตักข้าวตักแกลบได้เลยนะครับ แขนยาวครับตัวนี้ สภาพพร้อมใช้นะครับ TCM เครื่องเกียร์เดิมนะครับ นี่เลยครับยี่ห้อ TCM นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ตัวนี้แขนยาวครับ ตักข้าวตักแกลบได้เลยนะครับ ตัวนี้ตักข้าวอยู่นะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ โทร 0926670899 นะครับ เบอร์นี้มีไลน์นะครับ 840 นะครับ TCM ทั้ง2คันนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มีจำนวน2ตัว ใช้งานได้เลยนะครับ ตัก ขึ้นรถพ่วงคันใหญ่ๆได้เลยนะครับ คันละ 470,000 บาทนะครับ มีจำนวน2คัน ถ้าซื้อยกคู่นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ รถใช้งานอยู่นะครับ เครื่องดีมากๆเลยครับ เครื่องเกียร์เดิมนะครับ TCM 840 นะครับ สภาพยางก็ค่อนข้างใหม่นะครับ นี่เลยครับ 840 TCM นะครับ สภาพพร้อมใช้ ราคาขายกัน คันละ 470,000 บาทนะครับ มีจำนวน2คัน ลูกค้าสนใจจะเลือกคันหนึ่งคันใดไปใช้ก็ได้นะครับ หรือถ้าซื้อยกคู่2คันนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ นี่เครื่องเดิมนะครับ มีเทอร์โบนะครับ ทั้ง2คันเหมือนกันนะครับ เครื่องสภาพเดียวกัน เครื่องดีมากๆเลยครับ ระบบไฮดรอลิกดี พร้อมใช้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ โทร 0926670899 นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ รถตักล้อยางนะครับ TCM อันนี้ไม่ใช่รถเต็นท์นะครับ รถ ลงสีนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ